จะเปรี้ยวมันทำอะไรแค้นอะไรนักหนานะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องกกอกสเตชันและนมเปรี้ยวกกอกนะคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ มาอยู่วันแรกเลยนะคะนี่
วันแรกสร้างเรื่องเลยนะเปรี้ยว
วันแรกวันแรกนมเปรี้ยว เริ่มจะปลูกต้นไม้แล้วนะคะ
ดูนะคะ เอฟ ซี
<laughs> ขุดหลุมปลูกต้นไม้แล้วค่ะหน้าบ้านนะคะ
ดูค่ะ แล้วกระเด็นไปถึงหน้าบ้านแอดเลยนะคะนั้นมีแต่ดินเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูดูทั้งทั้งที่หัวก็มีไอ้ตัวนั้นคลุมอยู่นะคะเรียกอะไรนะ
โทรโข่งค่ะ
โทรโข่ง คลุมอยู่นะคะ
ลำโพง ลำโพงหมาจ๋อยปอกคอหมาจ๋อยค่ะ
ดู
เปรี้ยว
กำลังมุดหาอะไรอยู่ตรงนู้นนะคะ
เปรี้ยวทำอะไรลูกถนัดก็ไม่ถนัดลูกเห็นก็ไม่เห็น มีธรรมชาติของนมเปรี้ยวนะคะเขาจะชอบขุดดิน แต่ตอนนี้จะเหมือนจะปลูกต้นไม้อย่างนั้นแหละ กินเหรอกินดินเหรอ
กินดิน
กินดินด้วยโอ้ เขาจะหาดินหอมๆใต้ข้างล่างข้างล่างกิน เขารักษาตัวเขาหรือเปล่าเนาะ เป็นธรรมชาติ
พวกนี้เขาจะกินดินเพื่อที่จะไปอะไรนะบำรุงตับเขาอ่ะ
อืม
ใช่
กินแร่ธาตุใช่ไหมคะ
ใช่แบบถ้าไม่ถ้าหมาถ้าเขาไม่สบายเขาจะกินดินกินหญ้า
อืม อืมเปรี้ยวขุดดินกินแล้วนะไม่มีอันจะกินแล้วนะคะ เฮ้ยแม่เลี้ยงไม่ดีเหรอไม่มีอันจะกินนะ
มันกินอย่างนั้นแหละ
นึก <laughs> มันเป็นธาตุบำบัดเนาะ
ใช่ธรรมชาติบำบัด
อืมเปรี้ยวขุดดินกินนะคะ
แม่เลี้ยงไม่ดี
แม่เลี้ยงไม่ดี
อร่อยจังเลยนะเปรี้ยว
เอา
ไม่ใช่เจองูเหรอ
ขุดต่อ ขนาดไม่เห็นถ้าเห็นจะขนาดไหนเลย
ต่อให้วะ
โอ้ยเดี๋ยวมาให้หมดแล้วอันนี้ก็ดีให้จะได้เงินจะได้ทองสักบอก
ให้โลดให้เหลือก็ให้โลด
นี่นี่ จะได้จะให้ได้
ไม่ถ่ายเอาแปดนาทีให้เลยก็ได้คนแปดนาที
บอบอบอเข้าไม่ได้กินอยู่กับมีให้ได้ ผู้หลังผู้หลังผู้หลัง
ให้เลยสอง
ผู้หลังอะไร
ก็ให้ให้ให้เอาไปให้สอง
บอมีให้มีให้
อืมไอ้เปรี้ยวมันกินดินจริงๆด้วย
เปรี้ยวเป็นอะไรนะเปรี้ยวเอ้ย
ขุดดินกิน
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ปะซอหลบดีๆหลบดีๆเปรี้ยวจะปาระเบิดไป
ไอ้นี่นะเขาเรียกว่าหมานั่นนะหมาหมานี่นะหมาเหมือนไอ้เหมือนไอ้ตัวดีนะหมา
อืม
หมาไล่ล่าสัตว์นะ
หมาพันธุ์ อ่า
เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
หมาขึ้นภูเหรอคะ
เออ
สงสารคนอ้วนหน่อย
ไอ้นั่นก็เป็นแบบนี้แหละ
จู จูดี้ก็เป็นอย่างนี้เหรอคะปะซอหรือปอลัม
เป็นแบบนี้แหละ น่านพูน่ะ โอ้โห หมาล่าสัตว์นะเนี่ยมันต้องเห็นอะไรสักอย่างเห็นเงินเห็นเงินอยู่ในนั้นหรือเปล่าเอาเคลียร์เร็ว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 
เงินโบราณเงินโบราณมาฝังไว้ตรงนี้
ฝังไว้ฝังไว้เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ถ้าแม่ได้ถ้าหนูได้หายเงินจริงๆจะทำยังไง
อ่ะก็ทำยังไงล่ะเราก็แบ่งกันสิ
แบ่งกัน
เอาเลย
ถามได้
ตัวเองไม่ได้พูดกับไอ้เปรี้ยวขอแบ่งไอ้เปรี้ยวพูดให้แม่มัน
หน้าบ้าน เออ แม่มันเป็นคนขุดเนาะเอ้ยลูกเป็นคนขุด
ป๊อดแม่เฟื่อง
จ้า
มันบุกบ้านเจ้าแล้วนะเนี่ย
สารพัด
อืมพี่เสือยกกระถางต้นไม้มาวางไว้ได้เลยนะมันเปรี้ยวขุดไปแล้ว
มันหาอะไรของมันมันหาหายเงินหายทองเลย
โอ้โหแข็งแรงมากเลยนะ
อืมไม่สะใจมัน
อ่ะเหนื่อยแล้วเหรอ เออ
ถ้า
เหนื่อยแล้ว
เปรี้ยวเหนื่อยแล้วเหรอ
มันจะมีมันมีตั้งนานแล้วบ้างอันนี้เขาถมใหม่นะอันนี้นะ
ดูขาดูขาเขาดิดูขาเขา
อันนี้วันแรกนะวันแรกก็หลุมหนึ่ง สามสิบวันก็สามสิบหลุม
จะโกยอะไรเปรี้ยวหืมจะโกยหาอะไรนี่
มันมันมันอันนั้นแล้วนะสงสัยมันก็จะเห็นแล้ว
อืม
อ่ะพัดพัดพัด
เพียงวันแรกที่ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่
อืม อ่าอ่า
เจ้านมเปรี้ยวก็ทำการขุดดิน หลุมเบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ที่หน้าบ้านซะแล้วนะฮะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม ก็ดู
เกิดอะไรขึ้น
ดูดูขาเขาแบบแบบ ง้างออกเลยอ่ะเนาะ
ตรงนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของพี่หนู
นิ้วง้างเลยใช่ไหมพี่
อืมใช่
นากับพี่ต่อนะครับผมนะฮะ ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่นะครับแต่ว่าให้นมเปรี้ยวมาประเดิมอยู่วันแรกแล้วนะครับผม
ตื่นเต้นมาก
เพราะบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะฮะเสร็จประมาณสิ้นเดือนนะครับผม
มันก็ทุลักทุเลมากเลยเนาะ
ประเด็นคือนมเปรี้ยวนะครับใส่ลำโพงอยู่นะครับ
ฮัลโหล
ขากับตาไม่สัมพันธ์กันนะฮะ
อืม
เขาต้องส่องนะใช้ตาส่องก่อนว่าจะขุดตรงไหนแล้วก็ขาก็นำตามนะฮะ
อันนี้เขาเขาไม่สามารถเล็งเป้าได้แบบ
น่าจะมีแมลงหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าเล็งเป้าได้อย่างปกตินะฮะ
อ่าไม่ไม่ ไม่สามารถล็อกเป้าได้ ถ้าถ้าเป็น แอล พี จี ก็อาจจะต้องแบบใช้การเล็งเป้าแบบมั่วซั่วเอา
เออ
ใช้ความรู้สึกเอา
เห็นว่าตอนนี้น้องเปรี้ยวกำลังกินดินด้วยนะครับผม
กินดินดี
น่ากินกิน
ถ้าถ้า ถ้าหมากินดินเดี๋ยวปล่อยให้มันกินเพราะว่ามันมัน้มันจะเป็นมีธาตุธาตุอะไรไม่รู้
โอ มีแร่ธาตุใช่ไหมมีมี
อ่ามีธาตุ
อืม
โพแทสเซียม
มีอ่าโพแทสเซียมโปโต
อืม
แคลเซียม
ซิลัสอ่า แมกโนเซียม
อะไรนะ
อันนั้นมันไปไหนแล้ว
คอลลาเจน
อะไรก่อน
อะไร
คอลลาเจนเลยเหรอ
อ่ะ
ผมจะสุกไหม
อ่ะทุกคนนะฮะ
ถ้าถ้าสมมติว่ามันมันมีคอลลาเจนงั้นเรางั้นเราก็หากินดินเถอะ
สิ่งที่นายพูดเมื่อสักครู่นะฮะ สิ่งที่นายพูดเมื่อสักครู่นะฮะอย่าได้ฟังเป็นสรณะนะครับผมนะแต่ทะลุหูซ้ายผ่านไปหูขวา
นอนเฉยเลย นี่
มันกินดินอยู่อืม
อ๋อกำลังกินดินนะฮะ
เปรี้ยวก็กำลังกินดินอยู่นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือคือวันวันแรก วันแรกที่มาอยู่นะคะ
เดินไปทางไหน
เอาเรียนแบบนายโพธินะเมื่อกี้นะ
ถ้ามันจะขนาดนั้นพี่ก็ปล่อยกล้องพี่ลงเลย
เอาหยอกหยอกกันแล้วเอาเอาเอา
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ดูนะ
ไอ้นี่มันขุดกินนะเนี่ย
ใช่
เอ้ยเอาไอ้
เฮ้ย สงสัยมันมีความหอมจากรากไม้
ใช่อืม
ใช่ก็รากยะนาง
ใบยะนางไง
ใบยะนาง
ใบยะนางเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ใบยะนางมันแกงหน่อไม้อร่อยไง
อืม ราก อยากอยาก
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้ต้นยะนางอยู่ตรงนี้นะฮะ
อยาก ค่ะ
ขุดไปแล้วนะฮะขุดออกไปปลูกแล้ว
มันกินรากมันกินรากใบยะนาง
อืม
เอ้ยจริงๆมันกินรากใบยะนางจริงนะ
<laughs>
เอาไปผมเอาไปปลูกเอาไปให้มันกินดีกว่าไอ้ตัวนั้น
ไม่ต้องปลูกใช่ไหม
เอาไม่ต้องปลูกแล้วล่ะ
หมดแรงละนอนละ
นอนกิน
ให้
นอน
อืม
มันกินรากใบยะนางจริงๆเลย
กินเลย ใช่ไหม
เออ
อืม
ส่วนมากเขาไม่แต่เสือนอนกินในหมานอนกิน
จริง
กินจริง
<laughs> ไม่ใช่เสือนอนกิน
อันนี้ไม่ใช่ไอ้หลงนะไอ้เปรี้ยวนะฮะ เอฟ ซี เขาชอบหลงไอ้หลงไอ้เปรี้ยว
อืม
ๆกินจริงๆเหรอ
สีคล้ายๆกันอืม
มันกิน
นมเปรี้ยวกับอาหลงก็หุ่นเท่ากันนะฮะตอนนี้
มันหน้ามันเหมือนกันไง
อืม
โอ้ยกินกินรากยะนางจริงๆด้วย
จริงมันกินมันกินรากยะนาง
จริงเหรอ
นมเปรี้ยวกินรากยะนาง
ไม่ใช่จามใส่นะเปรี้ยว
อ้าเจ้า
เต็มหน้ามาเอาแบบถากแบบเต็มหน้าเกลอะไปเลยเงี้ยผมว่าแจ๋วอยู่นะ
เขาเก่งมากเลยนะเพราะว่าเขามองไม่เห็นนะขาเขาจะมองไม่เห็นตาไม่มันถูกกั้นอยู่ตรงกลางโดยลำโพงนะฮะ
นี่นะคะ ใช่
เขาต้องใช้การกะกันเดาเอาในการขุดนะครับ
ลำโพงก็แบบบานเหลือเกิน
อืมอืม
โทรโข่งเขาบอก
มองเลยนะ <laughs> ไม่ให้เราไปส่งนะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่ให้เราส่งนะนี่
มุดก็ยากอยู่แล้วยังมากวนอีก
โอ้ดูดูดูจมูกเขา
โอ้โอ้โอ้
ดูดู กินจริงๆด้วยใช่กินรากจริงๆด้วย นี่ ถ้าถ้าบ้านเราสมัยแต่ก่อนมันขุดหามันเนาะ
เออ
หาเปลือกหามันอะมัน
โอ้ย
เออ
ป่า
พี่นายจะทำอะไรน่ะ
ถ่ายถ่าย
เจ้าอย่าเบียดเบียนมันหลายเว้ย
อ๋อได้จริงๆด้วย
อืม
มันก็มุดนะไม่ให้ถ่ายนะ
อืม
อืม
ก็ดูมันไม่ให้ถ่ายปิดมันปิดหน้าไว้อ่ะมันก็ต้องอย่างนี้ อันนี้คือเปรี้ยวกำลังขุดอ่ารากใบยะนางกินมันอร่อยหรือเปล่าวะ มันหวานเหรอเปรี้ยว
มันหอม
โอ้
นี่นะคะเขา
ตอนนี้นะขี้ดินเข้าไปถึงบ้านตุ่มตามแล้วนะ ตอนแรก
ใช่หมดเลยเหรอนั่นอ่ะ
ตอนแรกมาถึงหน้าบ้านพี่เฟื่องนะฮะ
โอ้โห
นี่นะคะบ้านหนูนานะคะบ้านแอด
มาถึงแค่ตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้กำลังกระเด็นไปสู่ถึงบ้านตุ่มตามแล้ว
เฟื่องบุญชูนะคะแล้วก็ไปถึงหน้าบ้านตูมตามแล้วนะคะ
โอ้ใช่หมดเลยนะ มันจะเคลียร์อะไรไกลขนาดนั้น
ลุงเปรี้ยวนะคะเขี่ยเขี่ยดินนะคะตะกุยดินเขาเรียกอะไรนะ
ตะกุยอืม
ตะกุยดินใช่ไหม
เออเพราะมันไม่ได้จะคุยนานแล้วไงมันมีลำโพงบังอยู่
อืม
ใช่
วันนี้คือฉันทนไม่ได้แล้ว
โอ้
จากการผ่าตัดนะฮะตอนนี้ก็นี่เอกหรืออันเดียวเลยนะฮะจากสองเอกหรือวันเอกแล้วนะฮะ
เออ
นี่
ไข่หายแล้วนะฮะ
ไข่หาย
เหลือข้างเดียวเลยนะฮะไปตอนมานั่นเองนะครับผม
ไข่ไปแล้วข้างหนึ่งนะ
นี่นะคะลุงเปรี้ยวก็ทำการตะกุยดินนะคะ
เขาทำทำหมันก็เอาเอาเอาไข่ออกข้างหนึ่งเนาะ
ตะเบอร์
แล้วเวลาคนทำหมันต้องออกไหม
อืม
ตากับมือมันไม่ประสัมพันธ์กันเนาะ
ใช่ใช่
ตากับขามัน
เขาไปเขาไปตัดท่อเฉยๆฮะไปตัดท่อตรงนั้นเฉย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
จ๊ะเออืม
เหนื่อยละสิ
แฟมิลี่ด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ฮะขอตัวไปแล้วแปดนาทีแล้วเหรอ
ไปละ ไปละ ไปละ
ขอตัวแล้ววันนี้
ไม่เอาไม่เอาถึงแปดหรอก เอา หลายๆคลิปเอา
น่ารักจริงๆน้องเปรี้ยวเนาะนะฮะ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋มามองหน้าแม่หน่อยเร็วให้กำลังใจเร็วมา
นู่นแม่อยู่ทางนู้น
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมา
อยู่ใส่แม่คอยอยู่ใส่จะดีใครขึ้นแงมไปเห็นได้อย่าง
เร็ว
อัน
เห็นแต่ลำโพงเลย
ไหนไหนจะ
โอ้ดู
เห็นแต่ลำโพง
เกะกะลำโพง
ดูหูรังเยอะ
โอ้โ
ไหนจะ
มาก
ห
อือ
โอ
อ้ือ
สงสัยจะนอนแหละ ตะกุยเสร็จนอน
อ๋อ
ทำเป็นหลุมนอนเลยนะ
พี่นาย
นายนาย
เปรี้ยวนะ
ของของใครคะ
นายนายคนมาส่ง
พัสดุคุณเมเดครับ
โอ้คุณไม่ดี
อืม
อ๋อพัสดุเมเดนะให้พี่นายโพธิเขาไปรับแทนนะครับผมนะ
อืม
วางไว้เลยวางไว้เลย
เก็บเงินปลายทางสองแสนหกหมื่น
เปรี้ยวได้ออกกำลังกายแล้วนะแข็งแรง
ฮะ
หลัง
ช็อกเลย
หลังผ่าตัดมาเปรี้ยวแข็งแรงแล้วครับอื
นี่นะคะอ่ะ
ม
หยุดย่างนี่
อืมอืมเต็มสองบ้านแล้วนะครับ
โอ้โห ทีนี้ก็พากันกวาดใต้บ้านเนี่ย
สองบ้านตัวเองไม่พอนะครับเผื่อแผ่ไปถึงบ้านสองข้างเลยนะครับ
มันเย็นไงตรงนี้น่ะ
อืม บ้านพี่ตุ่มตามบ้านแม่เฟื่องครับ
ต่อไปตรงนี้นะฮะจะเป็นทำเลทองนะครับเพราะว่า สามารถเปิดร้านขายของได้อยู่ข้างหน้านี้นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถเอาแคร่มาตั้งนะฮะ ตอนเช้านั่งกินข้าวกาแฟนะฮะมองวิว
อือฮึ
ฝั่งร้านกาแฟคุณกีได้นะฮะตรงนู้นนะฮะ
อือฮึ ใส่สลิงมาเลยนะ ข้ามทางเลย อืม อืมมันหาหลากไม่กินอีหลีป่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ปกติ หมามันจะขุดหาหนูหาอะไรนะ
อือฮึ
อืม
subscribe ช่องเฟื่องบุญชู
ไอ้ตัวนี้ขุดหาราก
หารากไม้
Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณ
หารากไม้อ่ะ
ฉันไม่อยาก
เฮ้ยมัน
ขุดหาราก
กินใหญ่
กินจริงๆด้วยนู่นๆกำลังกินเอ้า
กิน
อ่ะกินใหญ่เลย
พี่เสือ
เอ้า
มันขุดหาราก
เฮ้ย
พี่ฟังดีๆมันขุดหาราก
ขุดถอน ขุดถอนรากถอนโคนนะ
มันขุดหารากใบยะนาง
เอ้า
ดมเลย
พอยัง
น้องแพมจะไปไหน
เหนื่อยหรือยังลูกเหนื่อยหรือยัง
แล้ว
คน
ครับ
พาเต้ไปไหน
ดูเหนื่อยเลยนะ
เอ้าทำไมอ่ะมันแปลก
คนขุดไม่เหนื่อยมั้งเหรอ
เหนื่อยยังลูกหืม
เหรอ
เอ้ยไม่ใช่คนขุด หมาขุดไม่เหนื่อยเลยเหรอ
หืมยังไม่เหนื่อยโอ
นู่นบอกว่าเอา
้
น้องแพมเอาโซฟาของน้องแพมน่ะ
โอ้
เปรี้ยว
ไว้ตรงนู่นน่ะ
เปรี้ยวยังมันอยู่นะคะ
โซฟาโอ้
นั่นแหละ
ยเรียกสลูเชียว
อักเลโซฟา
โซฟา นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็เอาแคร่นะครับมานั่งเล่นอยู่ที่หน้า
วันแรก เปรี้ยว
โซฟา
บ้านแล้วนะฮะโซฟาโอเค
โซฟ
โซฟาเรียก
อันนี้
โซฟา
ให้รู้เรียกให้รู้
อันนี้เป็นโซฟา
ว่า
อันนี้โซฟานะเครื่อง
โซฟานะ
ใช่
เครื่องประดับนะ
จะได้นั่งเล่นแม่แม่
อืมเครื่อง
ไว้ประดับ
แม่
เฟอร์นิเจอร์ประจำบ้านเนาะ
บานนะเฟอร์นิเจอร์
ไม่ใช่ห้องเช่า
เฟอร์นิเจอร์
เป็น
นะ
ชิ้นแรก
คิวนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ห้องเช่านะ
คอนโดคอนโด
ตึกแถว
คอนโด
คอนโดคนละแถวคนละแถวกันเลย
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกของคอนโดเรานะอืม
เนาะเป็นคอนโดมิเนียมนะฮะแต่ว่าเป็นคอนโดไม่ได้เป็นเป็นตึกสูงเนาะ
โอ้เป็นกู๊ด
ใช่
อืม
เป็นคอนโดที่
เพราะว่ากลัวกลัวลมพัดไง
เป็นกู๊ดวิวแล้วนะตรง
อ่า
อ่า
นี้นะเป็นทำเลทองจริงๆนะ
น่าดูดีจังเลย
ไปแล้วไปแล้วแตงแนวไปแล้วไป
ไปแล้วเหรอ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
แล้ว
เปรี้ยว
ไปแล้ว
อ้าวจะไปก็ไปไม่
ไปแล้ว
ก็มันเหนื่อยเนาะมันร้อน
บอกไม่กล่าวไม่อะไรกันเลยเหรอ
มันไปกินน้ำร้านป้า
มันจะไปกินน้ำ
อ๋อมันหิวน้ำหรือเปล่า
ซอ
เออไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไหนแล้วไม่รู้นะ
อ่าปล่อยไปชิงช่องก่อน คิดถึงตุ๊กแกหรือเปล่าเขากำลังเล่นตุ๊กแกอยู่ทางโน้น
คาน ถ้ามันพูดได้บอกรำคาญมนุษย์
อ่ะมัน
อืม
หมามันเล่นกับตุ๊กแกด้วยเหรอ
ไปดีกว่า
เออมันคิดถึงตุ๊กแกมีตุ๊กแกน้อยตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น
โอ้โหหมาคิดถึงตุ๊กแก
ไหน
นั่น
ตุ๊กแกร้านป้าซอนะ
ร้านป้าซอมีตุ๊กแกตัวน้อยอยู่ตัว
เออ มันกำลังเล่นอยู่กับ
หมาคิดถึงตุ๊กแก
ต้องใส่ไปหาตุ๊กแกนะ
อืม มันก็ มันกำลังคิดถึงตุ๊กแกอยู่
ฮะ บ้านใครบ้านคุณอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ
เสือเหรอ
บ้าน
ครับ
นมเปรี้ยวไปเล่นกับตุ๊กแกน้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ยาว กี่เมตรนะสามเมตร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องกกอกสเตชันและนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ
ตุ๊กแกยาวสามเมตร ตัวใหญ่ประมาณ
ขอบคุณค่ะ
กี่กี่เซน